สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวแนะนำอุปกรณ์เครื่องมือช่างกันอีกแล้วนะครับเป็นเครื่องมือช่างที่ส่งมาจากทาง Banggood นะครับผม Banggood เป็นเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับมีสินค้ามากมายหลายอย่างให้เราได้เลือกซื้อเลือกหามาชอบกันเลยนะครับอุปกรณ์ที่ส่งให้มานะครับก็เป็นเลื่อยโซ่มือมินินะครับขนาดเล็กนะครับเป็นของ Mensela นะครับผมรุ่น ซี เอส แอล หนึ่ง นะครับผม อุปกรณ์ต่างๆที่มีให้มาก็ประมาณเท่านี้นะครับก็จะมีตัวเครื่องเลื่อยโซ่มือมินินะครับขนาดเล็ก มีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนพร้อมแท่นชาร์จนะครับผม แล้วก็มีถุงมือผ้ามาให้นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบาร์โซ่กับตัวโซ่นะครับผม พร้อมด้วยประแจขันแล้วก็ไขควงนะครับ นี่ก็เป็นคู่มือนะครับอุปกรณ์ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบตัวบาร์โซ่กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องของฟังก์ชันกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะต้องมาแกะฝาครอบออกก่อนนะครับผม ทีนี้เราก็มาใส่บาร์โซ่นะครับ ให้เราดูตัวโซ่ด้วยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่สามารถปรับบาร์โซ่ตึงหย่อนนะครับ แล้วก็คล้องเข้าไปที่ ตัวเพลาของเครื่องเลยนะครับ ใส่เข้าตามร่องรูตรงนี้จะเป็นที่ปรับระยะ ตึงหย่อนของบาร์โซ่นะครับใช้ไขควงขัน เมื่อขันได้ ตึงพอประมาณแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ฝาครอบครอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้น็อตขัน ให้แน่นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาใส่แบตเตอรี่นะครับ สำหรับสวิตช์นะครับจะเป็นสวิตช์แบบที่มีการล็อกได้นะครับผม ถ้า เรากดด้านนี้นะครับมันก็จะกดไม่ได้มันจะมีตัวล็อกนะครับให้เราคลายล็อกโดยการกด ด้านนี้ลงไปข้างล่างนะครับนี่ เครื่องก็ติดแล้วนะครับผม ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็เครื่องก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับสามารถ เพิ่มความสะดวกในการทำงานในช่วงกลางคืนหรือว่ามีแสงน้อย รวมถึงมีการป้องกันความปลอดภัย แล้วก็ มีสายคล้องให้ด้วย ตัวด้ามจับเนี่ยนะครับก็สามารถจับได้กระชับถนัดมือดีมากนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับ เราถือมือเดียวทำงานได้โดยสะดวกนะครับ body ก็ดูสวยงามดีทีเดียวนะครับผมแดงดำ สำหรับมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ทองแดงบริสุทธิ์ให้ประสิทธิภาพและกำลังที่สูงถึงแปดร้อยวัตต์ด้วยกัน สำหรับบาโซ่ผลิตด้วยเหล็กคุณภาพดีชุบแข็งลึกทนต่อการสึกหรอแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นครับและสำหรับเลื่อยโซ่มือมินิรุ่นนี้นะครับก็ยังมีแผงควบคุมวงจรอัจฉริยะเพื่อป้องกันการโอเวอร์โหลดของเครื่องด้วย สำหรับแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแรงดัน ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับความจุ สอง แอมป์ด้วยกัน เวลาในการชาร์จเต็มนะครับ ชั่วโมงครึ่งครับ รายละเอียดก็มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการตัดไม้กันดีกว่านะครับว่าจะตัดกันได้ผลดีอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเลื่อยมือมินิรุ่นนี้ ก็ได้ทำการทดสอบในการตัดไม้ให้ดูกันไปแล้วนะครับก็ถือว่าตัดไม้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับตัดได้รวดเร็วดีเลยสำหรับเลื่อยโซ่มือมินิรุ่นนี้นะครับซึ่งก็เหมาะสมที่จะหามาไว้ใช้งานในบ้านสักตัวนะครับหรือว่าจะใช้ตามสวนตามไร่ก็มีความสะดวกดีเลยทีเดียว สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อมาไว้สักตัวนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะครับทาง Banggood นะครับหรือว่าจะเข้าไปสั่งที่ลิงก์ร้านค้าที่ผมจะทิ้งไว้เป็นตัวอย่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เลยมารีวิวแนะนำเลื่อยโซ่มือมินิขนาดเล็กนะครับของ Mensela เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ